สวัสดีทุกคนใน Earth Sakura Film นะครับ วันนี้นะครับ เอิร์ธจะมาพาทุกคนมาดาวน์โหลดเกม YANDERE Simulator นะครับทุกคน ไม่ใช่ Yandroid นะ อันนี้คือ Yandroid ครับทุกคน ส่วนนี้คือ YANDERE นะ อ่าสาเหตุที่มาหน้านี้คือ อันดับที่หนึ่งนะครับ คือคุณต้องลบเกมออกก่อนนะ เออ คุณต้องลบเกมออกก่อนนะครับ ไม่งั้นไฟล์เนี่ยมันจะสับสนกันนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเอิร์ธจะเข้าไปที่หน้า YouTube เลยนะ ต่อมาให้มาที่ช่อง เอ่ม Angel นะครับทุกคน อ่า เป็นช่องที่เขาสอนโหลดแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับทุกคน อ่า เราก็จะเข้าเป็น Google นะครับทุกคน Android สิบเอ็ด ขึ้นไปของ Earth สิบสอง นะ โอเค เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับทุกคน YANDERE เวอร์ชันนี้นี่นะ โอเค อันนี้ครับ แล้วเราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยครับทุกคน อ่า เวอร์ชันที่เอิร์ธเล่นเนี่ย อยากจะบอกว่าไม่มีทั้งโอซนะ นักเลงก็ไม่มีนะครับ อ่า ถ้าคุณคิดว่าเป็นไฟล์อันตรายแล้วไม่โหลดดีกว่า ไม่เป็นไรครับทุกคน อ่า แต่ของเอิร์ธเนี่ย อันนี้คือเอิร์ธโหลดในเครื่องใหญ่เลยนะครับทุกคน อ่า จริงๆในเครื่อง Note Galaxy สาม เนี่ย เอิร์ธก็ดาวน์โหลดได้นะครับทุกคน แต่ว่า memory มันจะเต็มเอาซะก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่โหลดเสร็จเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้คือลิงก์ของเอิร์ธเสร็จเรียบร้อยครับ กดเข้าไปในลิงก์เลยครับทุกคน โอเค เราก็ดาวน์โหลดเลยครับ ติดตั้งเลยนะ YANDERE Simulator หนึ่งจุดสอง นะครับทุกคน เมื่อกี้มีปัญหาเกี่ยวกับไฟล์นิดหน่อยนะครับทุกคน อ่า ถ้างั้นมันติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเอิร์ธจะเปิดให้ดูนะครับทุกคนว่ามันมีครบหรือเปล่านะ ถ้าเอิร์ธมีเวลาว่าง เอิร์ธก็อาจจะมาอัดให้ดูนะครับ อ่า ขอประเดิมพันด้วยโหมด หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าไอเวอร์ชันที่เอิร์ธโหลดไปเมื่อตอนนั้นคือมันเล่นไม่ได้นะครับทุกคน อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร โอเค เราลองไปซิ เหมือนจะเล่นได้นะครับทุกคน ถ้ามันค้างแล้วโหลดแบบเนี้ย ตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน อ่า อันนี้คือท่าวิ่งของเรียวบะนะ ตัวละครก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ อ่า เวอร์ชันนี้มีเคียวให้แล้วครับ เสียงหัวเราะก็คือแบบว่าน่ากลัวกว่านะครับทุกคน โหแล้วดูหน้าตาดิ มันมีบักบักอ้าปากด้วยนะครับ โอเค เราขอลองประเดิมพันด้วยอาวุธที่ไม่เคยใช้ก่อนนะครับ ขอใช้เป็นเคียวก็แล้วกันนะ อาวุธโหดๆเลย อ่ะ หยิบครับทุกคน แล้วก็ไปฟันเขาเลยนะ ฟัน อุ๊ย โอ้โห คอฟันคอเลยเหรอ อือหือขนาดนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอาวุธนี่คือโหดอยู่นะครับทุกคนอยู่ในระดับที่โอเคเลยแหละนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เออต้องขอตัวลาไปก่อนครับลองไปหาโหลดกันดูได้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะจ๊ะ